สวัสดีครับก็เจอกันแล้ว เดี๋ยวขอเคลียร์บอทก่อนนะครับโอเค เปิดมาก็เคลียร์บอทเลยครับ เปลืองกระสุนมากเลยนะเวลาเคลียร์บอทเนี่ย ก็เราอยู่นั้นกันเอ้ยอยู่ในคอกม้านะครับก็เดี๋ยว จะเปิดเซฟฟรีนะครับ เออ ก็มาดูว่ามันจะเกลือไหมฮะ ก็แน่นอนแหละครับมันก็ต้องเกลืออยู่แล้วนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเข้าโมเดลเลยนะครับ โอเค ก็ผมก็เข้ามาที่โซนโมเตลนะครับก็พยายามเช็คผู้คน ดีๆแล้วแหละน่าจะไม่มีนะครับแต่ที่เห็นก็น่าจะเป็นบอทนะครับอยู่ประมาณข้างหน้ามีบอท แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้เล่นแฝงไหมหรืออะไรยังไงนะฮะก็ไม่สนใจครับก็ปล่อยไปก่อนครับ ดูไปเรื่อยๆครับว่าพฤติกรรมของเขานะ โอเคถ้าจะไม่มีผมก็ต้องเข้าไปที่โมเตลนะเพื่อไปฟาร์มของก่อนที่คนจะมากันนะครับตอนนี้ผมลงเป็น พื้นที่ไร่นะครับ ที่ผมต้องพากย์เสียงเพราะว่าเออผมอัดใน iPhone แล้วไอ ใน iOS มันเวลาผมอัดแล้วเสียงเกมมัน drop นะครับก็ต้อง ได้ได้อัดแล้วก็มาพากย์เสียงเอานะครับ หลังจากที่หายไปหลายหลายเป็นปีนะครับจาก Escape from Tarkov ผมก็มาเล่น Arena Breakout เนี่ย จากที่แบบเล่นเซิร์ฟจีนมานานนะครับ ก็เพิ่งมาเล่นเซิร์ฟธรรมดานี่แหละครับ โอเค ก็หาของไปนะครับของมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ลงปิดกั้นเนาะ เพราะว่าลงปิดกั้นแล้วแบบมันยิงกันจนเหนื่อยผมไม่ได้ฟาร์มเลยอ่ะก็เลยมันลงธรรมดาครับก็ พยายามเช็คนะครับผมก็มาเช็คห้องนี้นะครับ เพราะว่าห้องนี้นี่ไม่เช็คไม่ได้ครับกล่องนี้แบบกล่องนี้ดีนะของดีมากเลยนะ โอเค ก็ เดี๋ยวมาดูของกันได้จาก กล่องนี้ครับก็เหมือนเดิมนะฮะเกลือ อะไรก็ไม่รู้เกมนี้ โอเคก็ไม่ลืมที่จะเปิดกระเป๋าแบบนี้กระเป๋านี้น่าเปิดมากนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบว่า ฟาร์มของนะดูของที่ผมได้นะผมได้อะไรฮะนี่กุญแจห้องนอนหลักนะครับมูลค่าหกหมื่นนะครับก็ เก็บไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องได้ใช้แน่นอนนะครับ โอเคผมก็ขึ้นไปเช็คห้องเดิมผมครับจริงๆโมเตลผมจะเช็คไม่ไม่กี่ห้องนะครับห้องสองห้องผมก็ไปแล้วนะครับ โอเคปิดก่อน <laughs> เหมือนได้ยินเสียงเท้าคนนะแต่ว่า น่าจะเป็นบอทแหละคิดว่าจะเป็นเป็นบอทก็ไม่สนใจเท่าไหร่แต่ก็ระแวงอยู่นะ <laughs> ต้องระแวงเนาะ โอเคหลังจากที่เช็คมามันก็ไม่มีอะไรนะก็ เช็คแต่ก็คิดว่ามันเป็นผู้เล่นแฝงนะผมก็ระแวงไง เราจะมาตายเพราะผู้เล่นแฝงไม่ได้ฮะ โอเคก็คิดว่าโอเคน่าจะเป็นบอทก็ไม่ได้สนใจก็ผมก็ฟาร์มของผมไปเรื่อยครับ เปิดกระเป๋าเสื้อตัวนี้ก่อนนะครับ อาจจะมีโอกาส drop ของดีก็ได้นะใครจะไปรู้นะ แต่ก็เกลือ <laughs> เกลือเหมือนเดิมนะก็เปิดกระเป๋า นะ ผมจะพากแบบเหมือนที่ผมพากเล่นในเกมคนเดียวเลยนะฮะ เพราะว่าผมขี้เกียจตัดไง ก็พากเล่นไปเลย แต่ก็จะเดี๋ยวเราจะไป โอเคหลังจากที่ไม่ค่อยเจอของดีเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเคลียร์บอทมาข้างหน้าประตูอาจจะเอตัวเอง ไม่โดนครับ ไม่โดนครับไม่โดนนี่ไง โอเค โอเคครับหลังจากที่ผมคิดว่ามันไม่มีอะไรแล้วผมก็น่าจะ ไปแล้วแหละไปฟาร์มจุดอื่นแหละ นะครับ ก็ขอดู map นิดนึงนะครับ mark จุด location จุดออกก่อนนะครับเพื่อความไม่หลงทิศหลงทางแต่จริงๆผมก็ช่ำชอง map นี้แล้วแหละ ผมก็ว่าจะออกนะแต่แบบเอ้ย ลองไปเปิด safe ฟรีดีกว่านะเผื่อเจอ safe ฟรีอะไรอย่างเงี้ยของดีนะฮะ safe ฟรี ครับ กินยาแก้ปวดไปนะครับเผื่อโดนยิงระหว่างทางจะได้แบบวิ่งหนีได้ทันนะครับ โอเคก็คิดว่าไม่มีอะไรนะแต่ก็ โอเค นี่โดนไปดีลูดขาไปเลยนะครับ เทคนิคของผมนะครับเวลาผมยิงคนได้นะครับแล้วผมจะเคลียร์รอบๆ ก่อนนะครับว่ามันเขาจะมีเพื่อนมาด้วยไหมนะครับถ้าโอเคเราเคลียร์แล้ว อะไรแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะหาจุดปลอดภัยนะครับเพื่อหลบซ่อน ชุด ที่เราจะ ทำการรูทของเข้ามานะครับโดยผมจะเล่นแบบว่า จะไม่ดมศพนะครับผมจะไปหาจุดปลอดภัยก่อนแล้วก็ ค่อยทิ้ง สัมภาระตัวเองไว้นะครับ ผมก็จะทิ้งกระเป๋าทิ้งหลิกออกนะครับ ก็โอเค ก็จะ ทิ้งทั้งกระเป๋าแล้วก็หลีกออกนิดนึงก่อนครับก็เคลียร์ตัวเองให้ว่างก่อนครับก็ ค่อยไปเอา ชุดเอ่อ สัมภาระของเขามานะครับ อันนี้เพื่อความชัวร์แล้วก็ความเร็วในการเก็บของด้วยครับแต่ผมทิ้งปืนไปด้วย โอเคหลังจากที่ผมเคลียร์ตัวผมว่างเรียบร้อยแล้วนะผมก็ เอ่อกลับมาศพนะครับเพื่อมาเก็บของให้เร็วที่สุดนะครับผมจะไม่ดมศพนะ เทคนิคเทคนิคที่ผมเล่น loot ของเนี่ยผมจะไม่ดมศพเลยตั้งแต่เล่น Escape from Tarkov แล้วผมจะไม่ดมศพเลย ผมจะเอาของทั้งหลีกทั้งกระเป๋ามาเลยนะครับค่อยไปค้นหาที่หลังนะครับ คนนี้ก็จะเป็นคนไทยด้วยนะ โอเค หลังจากที่คิดว่ามันหมดแล้วไม่มีอะไรเก็บแล้วก็ ว่าจะไปแหละแต่ว่าลองคิดว่าเผื่อเขาจะไม่ได้เปิด safe ไม่ได้เอาของใน safe ไปนะ ก็แน่นอนครับเขาเอาไปหมดแล้วนะครับไม่รู้ว่าเขาเก็บไว้ใน ตู้เซฟหรือเปล่าครับ ก็โอเค กลับไปสัมภาระเดิมของเรานะครับ โอเคเหมือนเจอได้ยินเสียงเฮ้ยเกือบชน <laughs> เกือบหน้าชนกันนะครับ จังหวะนี้ผมก็พลิกยิงเลยเพราะว่าผมกระสุนยิงเนื้ออยู่แล้วไม่กลัวครับ นี่ไง เรียบร้อยไปหนึ่งนะครับ เก็บได้สองศพนะไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนมานะครับ เขาเหมือนจะรู้ว่าถ้าถ้าผมมาไปเฝ้าแล้วก็ไปดมศพอยู่ครับแน่นอนผมโดนลูดเลยนะครับ โอเคก็ได้มาอีกศพหนึ่งครับแต่ว่าระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอเคลียร์ศพก่อนครับ เฮ้ย เหมือนมีคนมานะครับรู้ได้ไงเราอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย เหมือนจะ ลงนาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะตรงไกลๆ แต่แบบ อ๋อนี่ โอเคเรียบร้อยนะครับก็ น่าจะเป็นเพื่อนเขานะครับแต่แต่ดีนะแบบว่าเขาไม่มาตอนนี้ผมกำลัง เคลียร์ของอยู่นะครับไม่งั้น <laughs> ไม่งั้นตายนะครับ โอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเคลียร์ศพที่ผมยิง เอ่อก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูศพนี้สิ โหเวกเตอร์นะครับเกือบโดน เกือบโดนลูกครับพอดีได้เกาะสี่มาเลยฮะก็ผมเกาะสามก็ทิ้งไปเลยนะ ไม่ได้เสียดายแล้วครับก็เดี๋ยวเอาของเข้ามานะครับ โอเค step เดิมครับ dump ศพเราไว้จุดปลอดภัยก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา เอ่อเก็บศพเขาต่อนะครับโดยที่เก็บเร็วที่สุดนะครับ อย่าพยายามอย่าดมศพนะครับผม ผมไม่ค่อยแบบอยากดมศพเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวมีคนส่องนะครับ โอเคเขาน่าจะไม่มีอะไรนะครับก็เดี๋ยวเคลียร์ศพแล้วผมออกเลยแล้วกันนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้เอา เอ เค มานะ ผมทิ้ง เอ เค เลย ผมคิดซะว่าเอาแค่ปืน กลเบามาแล้วกันนะครับ ก็ สำหรับตาแบบนี้ก็โอเค ก็อยู่รอดได้นะครับ ก็ สำหรับใครที่เอ่อชอบใน เกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับเกม Arena Breakout นะครับ ก็ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เล่น Escape from Tarkov แล้ว แล้วก็มาเล่นเกมนี้แทนครับ นานๆจะเล่นทีนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูของที่ได้กันนะครับ ก็ ก็รวมๆแล้วประมาณแสนห้านะครับ ของแบบนี้ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับพื้นที่ไร่ธรรมดานะครับ เราไม่ได้ลงปิดกั้นนะครับ นี่ผมก็ฆ่าไปสามตัวไม่แน่ใจว่าตี้เดียวกันไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ